บั้งไฟพร้อมก้นพร้อม ขึ้นสูงสูง ลงสัตซาทำเวลาได้หลายๆทำเวลาได้เยอะๆหลานพญาแถน ชุมชนหมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดโนนเปื่อยขอให้ทีมงานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไป ไป ด้วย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  ฮึบฮึบฮึบ
ดูง่าย
อย่างน้อเป้เอ้ย อ่ะลำตัวไปบ่สุดนะครับไปบ่สุดทัน ไปจึกจักยอดหาหกตัว แต่งตนแต่งตัวเร็วบ่เพราะว่าเลขเกือบเฮาแค่ยี่สิบนะครับ จึกจักแล้วก็มาดัน
ดูง่ายสบายตา
โอ้ยควันยังออกทางดากตลอดเด้อเป้เอ้ย เป้เอ้ยเป้ เป้น้องรัก หัวไฟกะแย้มได้ เปิดได้ระบบเผากะสมบูรณ์ เอารูปร่างแบบนี้ก็ต้องเอาเบามาสู่ละเอาเบามาสู่ดูกันไปก่อนดูกันไปก่อน
ดูกันไปก่อนตอนนี้
นี่ยังมันก็เกิดขึ้นได้หรอกพี่น้อง บ่ต้องไปขึ้นหยังหลายบ่เขากะเฮามือจีเกียครับร้อยคะแนนผ่านไป ฟันกะยังติดตลอด ความเบาก็มีอยู่ดีละเป้เลย ความเบาก็มีครับ ร้อยยี่สิบคะแนนผ่านไป อ่ะเหนือปากก่อนดำๆขึ้นไปประมาณสามสี่ว่าครับ รุ่นความเบาครับ รุ่นองศาในตอนนี้ครับลุ้นกันเลยครับ ร้อยสี่สิบคะแนนผ่านไป
ใส่เราบั้งไฟเลย เห็นบ่
ยัง
ความเบาจะเบาได้มากหน่อยซ้ำใดครับ เพราะว่าเลขเกือบเฮ้านั่นมันยี่สิบหนึ่ง ลุดตัวป่าขาวๆเป็นแค่บางๆลงมาเป็นป่าพื้นเดียวครับดำๆพื้นเดียวนั่นท่าน โยกเบาๆนิ่มๆร้อยเจ็ดสิบคะแนนผ่านไป หางก็เริ่มโค้งเขาระบาดนี่ ก็ต้องไปขึ้นยังหลายท่านบ่เขากะเฮา รอตัวเลขกลมๆครับ หลานพญาแถน สองร้อยคะแนนผ่านไปหาอีกร้อยยี่สิบนั่นเบิ่งเลยท่านเบิ่งเลย ดูกันเลยครับดูกันเลย ดูกันครับดูกันเบิ้งท่านเบิ้งอาศิวาบ่เบิ้งครับเลขเกือบยี่สิบนั่น ดูกันเลยครับ สองร้อยยี่สิบผ่าน เบิ้งคักคักอาศิวาบ่เบิ้งครับ สูสีมากมาก สองร้อยสามสิบผ่านช่องที่มันกิ้วที่สุดให้เพิ่นนำนะครับ ให้เห็นน้ำกันทุกวิทุกช็อต เห็นน้ำกันทุกช็อตท่าน เอาพี่น้องเบิ้งก่อนจำจำนั่นพี่น้องเจ็ดสิบผ่านฝังตัวลงมาก่อนจำจำ แพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็น หมาเป้เอ้ย อาศัยว่าดากไงเบอ เอาดากมาสู่นะครับ เกิบนี่ได้แล้วนะครับได้แล้วท่านเกิบนั้นได้แล้วสบายมาก เบิ่งคักคักเบิ่งคักคัก สามร้อยผ่าน เบิ่งคักคักเด้อเลขหกสิบนั่นอาศิวาบ่เบิ่งครับป่านนี้รุ่นหมวกเลยท่านรุ่นหมวกเลย รุ่นที่หมวกเลยครับสิบผ่าน โอ้มาอยากเลี้ยวชลบาลนี่ส่วนเลย อยากเลี้ยวนะครับช่วงนี้ ยี่สิบคะแนนผ่านไป มาเป็นฝาขาวๆจ้ำๆนี่พี่น้อง อันนี้ฝาก้อนดำๆก้อนนึงนั่นเบิ้งตะเข็บด้านขวามือ แน่นอน จากสิบ่ได้ฮอดเกือบโอ้เกือบเปิดหมวกแล้วครับโอโม่พี่น้องโอโม่ครับก็ต้องเกิดอย่างหลายยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ ตามลงมา ตั้งพันครับสามร้อยห้าสิบคะแนน
สามร้อยห้าสิบคะแนน